สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ P'phorn กะหรี่ปั๊บ ตอนนี้เรามาทำไส้สวยกันนะคะ ต่อจากตอนที่แล้ว ตั้งตรงกลาง ตั้งไม้ตรงกลางแล้วกดออกไป คลึงกลับมา ไม่ต้องกด พอถึงจุดเริ่มต้นแล้วก็กด แล้วก็คลึงลงมา ให้สุด แล้วก็พับ ตั้งตรงกลาง ขึ้น กลิ้งขึ้นไป แล้วก็ลากลงมา ไม่ต้องออกแรง ถึงจุดเริ่มต้น กลิ้งกดแรงแล้วก็ลากมา ต้องใช้พลาสติกช่วยเพื่อที่จะรีดได้ง่ายขึ้น ตั้งตรงกลาง ตัวสวยนี้เราต้องการความกว้าง กว้างมากเท่าไหร่ยิ่งดี เพราะหนึ่งก้อนเราจะต้องตัดให้ได้ 15 ตัว แป้งไม่เต็มแล้วกดมันออกไปให้เต็ม เอาออกข้างอีก กดด้านข้างออกมา กดด้านข้างออกมา ไม่กดกลิ้งไปกลิ้งมานะคะ กดทางเดียวค่ะ กดล่างก็ตั้งลงไม้แล้วก็กดลงมาข้างล่าง ขึ้นบนก็ตั้งตรงกลาง กดขึ้นบน พยายามกลิ้งแป้งออกไปให้เต็มแผ่นให้มันเท่าๆ กัน เพื่อที่จะได้กลิ้งง่าย ม้วนง่าย สวย สวยเท่ากัน ตัวนี้ยากนิดนึง แต่ถ้าทำไปครั้งสองครั้ง เรารู้จักการกดแป้งก็ไม่ยากค่ะ ที่สำคัญ กลิ้งไปอย่างเดียวค่ะ เดินหน้าไปเลย ไม่ต้องกลิ้งกลับ กลิ้งกลับ ตอนเอาไม้กลับมาก็ลากกลับมาอย่างเดียว ไม่ต้องลงแรงค่ะ ตรงนี้มันไม่เต็ม กลิ้งแป้งออกมาให้มันเต็ม ต้องการใหญ่แค่ไหนกลิ้งออกมาเลยค่ะ แป้งยังกลิ้งได้กลิ้งออกมาเลย ถ้าแป้งยังยืดหยุ่นนะคะ กลิ้งไปเลยค่ะ ได้มากที่สุด ยิ่งบางมาก เราจะได้ตัวกะหรี่ปั๊บที่สวยมากๆ โอเค นี่คิดว่าเราได้แล้ว กลิ้งใช้นิ้วชี้หรือนิ้วไหนก็ได้ที่เราถนัด พยายามแตะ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  พอแตะแล้วมันจะออกมาแล้วก็ม้วนของมันเอง เพราะว่าแป้งมันจะเด้ง กลิ้งพยายามให้แน่นที่สุดเท่าที่จะแน่นได้ ใช้มือ นิ้วกลาง แล้วก็กด กดกลิ้ง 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 เพื่อที่จะให้มันแน่น ตัวนี้สำคัญนะ ต้องแน่น ถ้าแน่นแล้วมันจะเป็นลายสวย โอเค เราได้แล้ว มาดูกันค่ะว่าลายมันจะสวยแค่ไหน ตัดนะคะ จะเป็นอย่างนี้ค่ะ